สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเล่นะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ภาษาไทยบายครูเล่ค่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปนะคะในเนื้อเรื่องห้องสมุดป่ามาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ตั้งใจดูนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
อ่านเสริมเติมความรู้เรื่องห้องสมุดป่า
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะให้นักเรียนออกมาเล่าเรื่องราวประทับใจของนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากปุ๊กก่อนก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เหตุการณ์ที่ประทับใจของฉันคือการไปค่ายอบรมธรรมสัญจรที่วัดป่าแห่งหนึ่งค่ะ โดยดิฉันให้ชื่อเรื่องนี้ว่า ห้องสมุดป่า เมื่อปลายเดือนที่แล้ว โรงเรียนได้จัดค่ายธรรมชาติสัญจรขึ้น คุณครูพาเด็กๆไปค่ายอบรมธรรมชาติที่วัดป่าแห่งหนึ่ง วัดแห่งนั้นตั้งอยู่นอกเมือง เราใช้เวลานั่งรถไปตามๆกัน เมื่อถึงวัด นอกจากป่าไม้เขียวขจีร่มรื่นแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างที่บอกให้รู้ว่านี่คือวัด ไม่เห็นหลังคาโบสถ์หลังคาวิหาร หรือศาลาการประเรียน เห็นแต่ทางเดินแคบๆ ที่ทอดตัวหายไปในแนวป่า คุณครูบอกว่าให้พวกเราเดินแถวตามกันไป ฉันได้กลิ่นป่าลอยมากับสายลมอ่อนๆ สองข้างทางระเบงเซ็งแซ่ด้วยเสียงเรไรจากกระจั่นและนกร้อง กระรอกตัวน้อยกระโดดตัดหน้าเมื่อเราเดินผ่าน ทางเดินเตียนโล่งแทบไม่มีใบไม้แห้งหรือขยะให้เห็น คุณครูบอกว่าพระในวัดช่วยกันกวาดอยู่ทุกวัน ทางเดินในป่าจึงสะอาดสะอ้าน พิมพ์เพื่อนของพวกเรานั้นตื่นเต้นเป็นพิเศษ เธอกระโดดโลดเต้นเหมือนกระรอกน้อย ชมนกชมไม้และคุยจ้อไปตลอดทาง พอเดินไปสักพัก เราก็เริ่มเห็นวัดซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้ พระภิกษุครองจีวรสีกรักสองสามรูปกำลังกวาดลานวัดอย่างขมักเขม้น มิน่าเล่าลานวัดและทางเดินจึงสะอาดนัก กลุ่มของนักเรียนค่อยๆมารวมกันอยู่หน้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่ คุณครูบอกพวกเราให้รออย่างสงบ ก่อนเดินออกไปหาหลวงพ่อในศาลา เพื่อกราบนมัสการและแจ้งกำหนดการของพวกเราให้ทราบ ฉันกับพิมพ์จึงใช้เวลาในตอนนี้สำรวจสถานที่ด้วยความสนใจ โดยการกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณวัด พวกเรานั่งรอกันอย่างเป็นระเบียบ กลางลานทรายที่สะอาดและร่มรื่น ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่หนาแน่น เหมือนป่าสงวนแห่งชาติ จากนั้นพิมพ์เพื่อนสนิทของฉันก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทำไมต้นไม้ที่นี่จึงสูงใหญ่และร่มรื่นอย่างนี้ ฉันก็ตอบพิมพ์ไปแบบเดาๆว่า ก็เพราะที่นี่คือวัดป่าอย่างไรล่ะ จากนั้นฉันก็นั่งมองรอบๆบริเวณวัดอย่างเพลิดเพลิน เมื่อฉันลองสังเกตตรงต้นไม้ใหญ่แต่ละต้น นอกจากมีป้ายบอกชื่อพันไม้ติดอยู่ ยังมีป้ายเขียนด้วยลายมือประณีตติดอยู่แทบทุกต้น เหมือนป้ายคำขวัญที่ติดอยู่ตามโรงเรียนของเราอย่างไรอย่างนั้น ฉันสะดุดตาข้อความที่ติดไว้ตรงโค้งตะเคียนใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เรานั่งมากนัก ถัดไปเป็นต้นไม้สูงชะลูด มีป้ายชื่อบอกว่าเป็นต้นก่อ มีป้ายเขียนธรรมสุภาษิตแขวนอยู่หลายแผ่น ฉันกับพิมพ์และเพื่อนๆหลายคนเริ่มสนุกกับการอ่านป้ายสุภาษิตตามต้นไม้เสียแล้ว พิมพ์รีบล้วงกระเป๋า หยิบสมุดบันทึกมาจดสุภาษิตที่เธอชอบ ฉันเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า กว่าคุณครูจะออกจากศาลาการประเรียน เราก็จดได้หลายข้อความ คุณครูเดินมาที่กลุ่มของพวกเรา พร้อมด้วยภิกษุวัยกลางคน ท่าทางของท่านดูสงบสำรวมน่าเลื่อมใส จีวรสีกรักที่ท่านห่ม เก่าซีด แต่สะอาดสะอ้าน ท่านเดินช้าๆมาหยุดหน้ากลุ่มนักเรียน ทุกคนพากันก้มลงกราบพร้อมกัน โดยที่ครูไม่ต้องเตือน จากนั้นคุณครูก็แนะนำให้เรารู้จักกับหลวงพ่อ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดนี้ หลวงพ่อกล่าวแนะนำสถานที่และกิจกรรมที่เราต้องทำขณะเข้าค่ายธรรมะ รวมถึงการปฏิบัติตนขณะอยู่วัด
ที่นี่เป็นวัดป่า เมื่อเราอยู่ที่วัดป่า เราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ใกล้ชิดกับเรา วัดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชน ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระองค์ก็อยู่ในป่า ป่าเป็นที่สงบวิเวกและเป็นสถานที่ให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย ขอให้พวกเธอจงเรียนรู้และมีความสุขสงบกับธรรมชาติเถิด
หลวงพ่อกล่าวจบ ท่านก็ขอตัวไปเตรียมการสำหรับกิจกรรมอบรมธรรมะ คุณครูบอกให้เราเอาข้าวของไปเก็บในศาลาที่เป็นเรือนนอนก่อนที่จะมารวมกันอีกครั้ง ตามกำหนดการเข้าค่ายอบรมธรรมะต่อไป เมื่อเก็บของเสร็จแล้ว ฉันกับพิมพ์ก็ออกมาเดินเล่นในบริเวณวัด เรามีเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมง ก่อนถึงกำหนดเข้าฟังการบรรยายธรรมะจากหลวงพ่อ จากนั้นฉันก็ชวนพิมพ์ไปอ่านป้ายตามต้นไม้กันต่อ เราไปอ่านป้ายคำขวัญกันต่อดีกว่า อย่าลืมเอาสมุดจดบันทึกไปด้วยล่ะ ที่นี่เหมือนห้องสมุดเลยเธอว่าไหม ใช่ นี่คือห้องสมุดป่า ไปกันเถอะ เราอาจได้พบอะไรดีๆมากกว่านี้ เวลาใกล้เที่ยง ห้องสมุดป่ายังร่มรื่น เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมเป็นระยะ เหมือนมีนักดนตรีมาบรรเลงเพลงต้อนรับพวกเราไม่มีผิด ฉันกับพิมพ์ออกมาเดินไปตามร่มไม้ สักพักก็มาพบลานหินกว้างใหญ่ คล้ายลานประชุม ต้นไทรใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้ม ทอดเงาเป็นหลังคากันแดด ถัดไปเป็นแผ่นป้ายเขียนข้อความตัวบรรจง มองเห็นแต่ไกล ฉันกับพิมพ์รีบเข้าไปอ่านใกล้ๆโดยไม่รอช้า ข้อความในป้าย เป็นคำประพันธ์ชื่อว่า พฤษภกาสร ตอนท้ายบอกพระนามผู้แต่ง คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส เสียงอ่านเจ้ยเจ้าของพิมพ์ทำให้คุณครูรีบเดินมาทันที พฤษภกาสร พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวาย เมื่อลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เมื่อคุณครูเดินมาจึงถามว่า อ่านอะไรกันเหรอจ๊ะเด็กๆ อ่านคำประพันธ์อยู่ค่ะคุณครู แต่หนูไม่ค่อยเข้าใจ เพราะมีศัพท์ยากหลายคำเลย จากนั้นครูจึงอธิบายบทกลอนนี้ว่า นี่เป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส กวีสำคัญในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ เนื้อหาของบทประพันธ์นี้ให้ข้อคิดสอนใจแก่เราว่า บรรดาช้างม้าวัวควาย เมื่อตายไปแล้วก็ยังมีเขาและหนังเหลือไว้ให้เป็นประโยชน์ แต่คนเราเมื่อตายไป สิ่งที่หลงเหลือให้เป็นที่ระลึกถึง ก็คือความดีและความชั่วเท่านั้น ฉันกับพิมพ์พากันพยักหน้าหงึกหงึกคำอธิบายของคุณครูทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของคำประพันธ์มากขึ้น จากนั้นคุณครูจึงถามฉันสองคนต่อว่า ว่าแต่พวกเธอรู้ไหมว่าบทประพันธ์นี้แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด กาบยานีสิบเอ็ดค่ะ ถูกไหมคะคุณครู จากนั้นคุณครูจึงอธิบายต่อว่า บางครั้งจัดเป็นกาบยานีสิบเอ็ดอย่างที่หนูว่า เพราะถ้าเป็นอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ดแล้ว เสียงหนักเสียงเบาของคำจะต้องเป็นแบบแผนมากกว่านี้
ค่ะเรามาดูแผนภาพโครงเรื่องนะคะ จากที่เราได้ดูเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ แผนภาพโครงเรื่องนักเรียนก็ต้องรู้นะคะว่าใครนะคะ ใครก็คือตัวละครนะคะ ในเรื่องมีใครบ้างนะคะ ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร และอย่างไรนะคะ เด็กๆต้องตอบคำถามให้ได้นะคะ ใครนะคะก็คือตัวละครก็มีครูน้ำผึ้งพระและก็พวกเด็กๆนะคะ ทำอะไร ก็คือพวกเด็กๆเตรียมตัวที่จะไปเข้าค่ายธรรมะนะคะที่วัดป่าสถานที่ก็คือที่วัดป่าเมื่อไรนะคะเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะคะอย่างไรคุณครูก็พานักเรียนเข้าค่ายธรรมะที่วัดป่านะคะ เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะแล้วในวันพุธหน้านะคะคุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ